ปึ้มหัวแตกโอ้อะไรวะเนี่ย
Headshot.
เอ้ย นักแม่นปืน
Sniping's a good job, mate.
เป็นงานที่ดีนะเพื่อน เป็นงานที่
It's challenging work,
ท้าทายมากด้วยและอยู่นอกประตูนั่น
out of doors. I guarantee you won't go hungry,
รับประกัน ได้เลยว่าคุณจะไม่โกรธ หรอก
because at the end of the day,
ก็เพราะว่าตอนหมดวันตราบใดที่ยังเหลือคนสองคนอยู่บนโลก
long as there's two people left on the planet, someone is going to want someone dead.
นี้ อีกคนก็จะปรารถนาให้คนเกย์ใส่อยู่แล้ว
เซนที่รีอยู่ข้างหน้า
โอ้ สั่นมากน่ารำคาญ โอ้ ดูสิใครแม่นกว่า พ่อเหรอ ไม่ผมเป็นนักฆ่าไม่ใช่พวกข้างเกย์ก็มันต่างกันอีกอันหนึ่งเป็นงานอีกอันหนึ่งมันเกย์
I'll be honest with you,
ขอบอกไว้ก่อน
my parents
พ่อแม่ผมไม่เคยสนใจ งานผมหรอก
do not care for it.
ผมคิดว่ามันเห็นผมแล้ว อ้าวพระสงฆ์ดูนี่สิ
God, I've been shot.
โอ้โห เกินไปแล้ว โอ้ยไม่เอาแล้วดูหนังโป๊ดีกว่า วันนี้เกย์ความรู้สึกเหรอ อยากรู้ไหมเพื่อนว่าใครออกอาการมากกว่าคนอื่นนะก็บอกเกย์ที่เอาดิวดึก มือโปรเขาย่อมมีมาตรฐานอยู่ 2-3 ข้อ ความเกย์อัดทั้ง รักในการทับมอง และแผนที่จะดูเขาซ้ำกัน
พิว มึงแม่งโคตรห่วย
เอา โอ้ยใครพาดิวโดอัดแท่งมาเนี่ยโอ้ย